ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ห้าเก้า ห้าเก้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สี่สอง สี่สอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ สี่สอง ศูนย์ สี่สอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย พิเศษ ไปรับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ด้วยจ้ะ ซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า